สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดบูชานะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ องค์แรกนะครับ เหรียญรุ่น เสาห้าเทวดาเดินดิน องค์ที่สองนะครับ เป็นรุ่น ยิ้มรับทรัพย์นะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นรุ่น รุ่นหนึ่งนะครับ เทวดาเล่นดินนะครับ เปิดบูชาราคาบูชาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ พิเศษนะครับ โปรโมชั่นของเราพิเศษบูชาครบชุด สาม องค์นี้นะครับ ในราคาเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเลี่ยมฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาที่กล่องข้อความเพจได้เลยครับ รายละเอียดการบูชาเพิ่มเติมดูต่อท้ายคลิปขอบคุณครับ